เสร็จแล้วเราก็ลองดูซิว่ามันขึ้นมาไหมตัวสะบักก็ เราก็จะหานี่ตัวกระดูกสันหลัง นี่ขอบเสื้อชั้นใน นะแนวเนี้ยแนวกระดูกสันหลังระหว่าง ขอบเสื้อในกับแนวนี้ อันนี้เราก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้ดึงขึ้นมาอย่างนี้ แย่ลงไป แย่แย่คือแย่นี่ดันเข้าไปดันยังไง ดันเข้าไป พยายามดันเข้าไปเพื่อให้เส้นมันขึ้นมาใช่ไหม ก็จับให้ได้
ดันลงมาหากระดูกสันหลังเหรอคะ
ไม่ใช่ตัวแนวกระดูกสันหลังอยู่นี่ เราจะคีบเส้นไงเราจะเอาเส้นใต้เนี่ย เราจะดึงเส้นเนี่ย เห็นไหม ต้องใช้แรงนิดหนึ่งอ่ะ เส้นมันจมเนี่ยก็จับ
ไม่มีแรงนิ้วเลย
ไม่มันไม่ใช่ไม่มีแรงนิ้วมันขึ้นกับว่าคนไข้เส้นจมเยอะอย่างกลุ่มเรานี่กลุ่มเจ้าเนื้อจะเส้นจมนะ
เนื้อมันเบียด
เนื้อเบียดเนี่ยดึงนะดึงได้แล้วเนี่ย ก็ดึง เนี่ยกึกละ เห็นไหมเนี่ยได้แล้ว เนี่ยมันจะไปหัวเลยนะเนี่ยดึงปึ๊ก ดึงแล้วน้ำลายมันจะไหล น้ำลายเรานะ อย่างเงี้ยนะดึงจับไปนะแล้วก็ดึง อย่างนี้ นะดึงสองนี่ชัดเลยเนี่ยเห็นไหม นะดึงตรงนี้นี่เส้นหนึ่งเส้นสองคือข้างบนนี้ เส้นสองต้องเปลี่ยนมือจับอย่างนี้ คีบตรงนี้ จับไว้ อันนี้คือ ตัวลอมบอยดึงนะ กับตัวรีเวเตอร์นี่ ดึงนะ
ยังตึง
ยังตึงเลยเนี่ยขึ้น หูอื้อนะ
ปวดหัวอยู่แต่เป็นบางครั้งเวลาเนี้ย
ใช่ไหมบางครั้งหูอื้อบางครั้ง ตอนไหนตอนที่คนอื่นเรียกเราเราไม่ได้ค่อยได้ยินหูอื้อ นะ ก็ลองดึงดูนะ